สวัสดีค่ะ โอ้โห เดี๋ยว วันนี้วันเด็กจะพาน้องหนูมาวิ่งเล่นอย่าเพิ่งมาไล่ โดนไล่ที่อ่ะ เพื่อนตามมาแล้ว น่าจะตามเรา หรือเปล่า โอเค เออ ยังไม่ทันได้เปิดอะไรเลยต้องมาวิ่งแล้วเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งนั่งเก้าอี้ได้ไหมอ่ะ ขอไปอีกหน่อย เออ เราวิ่งตรงที่เดิมไม่ได้อ่ะ คือ เออ อ่า มาแล้วหนึ่งแผล เอาเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่ใช่แจ็คเหรอ โอ้ไม่ ใจเย็น <laughs> พี่มีเครื่องเล่นอะไรตรงนี้ให้วิ่งไปได้เลยอ่ะ อ้า ล้มเถอะ คนเดียวก็วิ่งไม่รอดมาสองคนวิ่งไม่รอดได้ยังไงฮัลโหล อ๋อแต่ไม่เป็นไร งั้นวันนี้ได้ชุดน้องมาใหม่ด้วยนะ ก็ไม่ใหม่หรอก คนอื่นเขาน่าจะได้กันตั้งนานแล้ว อ๋อแล้วก็พาน้องชินนามอนโลมาจะได้แบบสีเข้ากัน สัตว์เลี้ยงอาจจะแบบผัดกันเล่นไปเนาะ ใช่ น้องหมาคิดแม่เราก็จะเอามาเล่นอยู่นะ แต่ว่าผัดผัดกันไป คลิปนี้น่าจะลงหลังวันเด็กประมาณ สองสามวันเนาะ มั้งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะลงตอนไหน แต่คือเพิ่งลงคลิป นักเต้นไป ใช่ คลิปนี้อาจจะลงห่างๆหน่อย ไม่ต้องมายืนเฝ้าเลยพ่อคุณ อะไรอ่ะ เด็กมาวิ่งเล่นน่ะ ทำไมต้องจับมานั่งเก้าอี้อ่ะ อยู่เฉยๆมันน่าเบื่อนะรู้ไหม ลองมานั่งดูไหมฮะ ท่อ โอเค เราน่าจะวิ่งไปตรงนั้นแล้วก็ผลักไม้ได้ มั้ง ไป โอ้ ไป ไปยังไม่ถึงสามวิเลยไป <laughs> โอ้ย ค่อยคานไป รู้ว่าหิวก็ไม่ช่วยอะไร เออ โอ้ยติดเก้าอี้ เออ โอ้ย โอ้ ก็นั่นแหละค่ะ วันเด็ก ใช่ <laughs> เดี๋ยว ขออีกเกมได้ไหมอะ สองนาทีเองนะ เราจะลงแค่นี้เหรอ สี่นาทีก็ไม่ถึง ฮัลโหล อ่ะอีกสักเกมแล้วกันเผื่อมาต่อกัน อืม มั้ง ถ้าไม่เห็นอีกเกมก็คือ ก็ ก็ ก็แค่นี้แหละค่ะ ต่อไป